ใหญ่กว้าง นอนไม่ได้
แสดงว่าโยมเชื่อว่าผีมีจริงใช่ไหม
ใช่ไม่จริงค่ะหลวงพ่อไม่จริงเห็นแล้ว
ผีมีจริงไหม
จ้ะมีจ้ะหนูหนูเห็นอยู่จ้ะ
มีจ้ะมีจริงๆค่ะในวัดเนี่ย
หนูเห็นอยู่จ้ะ
ต้องคนเจอเองถึงจะยอมรับ
เพราะว่า เพราะว่า
จ้ะ
วัดวัดนี้บ้านแอร์ดีมากมีตายโหงเยอะนะคะวัดบ้านป่าน่ะ เพราะว่าเขาอยู่ได้ไงไม่มีใครนอนได้หรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นรูหมดเลยที่นอน <laughs> พูดก็พูดนะมันน่ากลัวอยู่ในป่าน่ะ แต่ถ้าอยู่วัดวัดนู้น ดีวัดโพนะดีมากเลยมิดชิดดี น่าอยู่ในป่ายางเลยอ่ะ
อ่ะ นั้นสมควรเวลานะเอาวิทยุมาจะได้ฟังธรรมะกันนะ
น่ากลัวมาก
เอาวิทยุ เอาข้าวเดี๋ยวเอาข้าวมาวาง นี่ก็เปิดฟังเอานะเสียบปลั๊กเอา เสียบปลั๊กไปก็จะชาร์จไปในตัวมีถ่านแห้ง
ค่ะ ค่ะ
นะ เสียบไปคืนนึงเราถอดปลั๊กมาก็ยังมาเปิดฟังได้
จ้ะ
สามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงบันทึกไว้อยู่ในแฟลชไดรฟ์นี่แฟลชไดรฟ์ วิธีเปิดก็เนี่ยวิทยุเปิดแล้วก็ปิด เลขหนึ่งนี่คือรีโมทสวดมนต์
เจ้าค่ะ
เลขสองสวดมนต์ สวดมนต์เช้าแปลสวดมนต์เย็นแปลตั้งแต่เลขสามไปถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ยเทศบรรยายอย่างเงี้ยเปิดปั๊บ เนี่ยเลขหนึ่งก่อน อันนี้เทศแล้วมั้ง ต้องกดเลขหนึ่งก่อน เนี่ย สมมติว่าโยมเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะลันไปเรื่อยพอไปไกลๆเอ๊ะ อยากจะฟังสวดมนต์ทำไงก็ต้อง กดเลขหนึ่งให้อยู่ใกล้ๆจอกดปุ๊บจะกลับมาเลขหนึ่งเนี่ย
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นี่เบอร์หนึ่งสวดมนต์ นี่เสียงอาตมานำพาสวด
จ้ะ
โต
เยนะภะคะวะตาธัมโม นี่หนังสืออ่านได้ใช่ไหม
อ่านได้เจ้าค่ะ
ธรรมะเช้าหน้าหนึ่งมาแบมือ
สาวกสังโฆ
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บธรรมะเช้าหน้าหนึ่ง
ธัมม
อ่าทีนี้ฟังเทศตั้งแต่กันที่สาม
ยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสะ
กันที่สาม ถ้าต้องการ ให้ดังก็เร่งอีก
ก็ต่อไปเราฟังธรรมกัน
แน่เสียง
ถ้าเป็น
ม่วนบอกเสียง
ธรรมในแนว
อ่า
การปฏิบัติ
ต่อไปได้นั่งพุทโธเลยพุทโธ พุทโธ
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวปอดหายนะ พุทโธเข้าไปเนี่ย
การสำรวม
เป็นพลังจิตรักษาได้นะ เรื่องสมาธิเนี่ย
ด้วยกาย
บางคนหายกับสมาธิ
วาจา
แล้วแต่บุญกรรมคน
และก็ใจ
เห็นไหมเนี่ย ฟังธรรม
ถ้าสามอย่างนี้ ไม่สำรวมเนี่ย
ปิด แป๊ก พอฟังไปเรื่อยๆก็ไปโน่นแหละจนถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงกว่าจะกลับมาเลขหนึ่งอีกแต่ถ้าเราต้องการฟังสวดมนต์เราก็ต้องกดเองถ้าไม่กดเลขหนึ่งก็ไปเรื่อย เทศไปเรื่อยไปโน่นแล้ว และถ้าเราฟังไปหรือนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเนี่ยพุท โธ ลมเข้ารู้ออกรู้เนี่ย พอจิตเป็นสมาธิพลัง พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยจะเกิด และดีไม่ดีนะถ้ามีกรรมด้วยกรรมวิบากนะหาย แต่ถ้าเป็นเรื่องของโลคาสังขารก็อาจจะเป็นไปตามเหตุมันก็สุดแล้วแต่ บางคนหายเพราะ อำนาจของพุทธคุณ แต่บางคนหายเพราะ ยา ก็สุดแล้วแต่ว่า ถ้ามันเบาบางนะ อ้าวแบมือ รับ อ้าวสาธุ รับไป แต่ก็ยังดีว่าลูกส่งให้ทุกเดือนแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ก็ก็คงไม่ได้เดือดร้อนตรงนี้นะ
จ้า
ก็ให้ลูกนี่ให้เขาไว้คนละหมื่น
จ้า
เผื่อไว้เขาไว้ใช้นะ เอาข้าวปลาอาหารมาเอามา เอามาเลยข้าวแปดลูกเอาขนมาเลย เอาเข้าเข้าไปเลยเออ เออวางนะวางเอาเข้าไป วางไป มีขนมเยอะเลยมาม่าไข่
คุณนะคะ
เอามาสองแผงก็ได้นะไข่ยังเหลือไหม ฮะ <laughs> จ้าจ้าจ้าเพิ่งหมดเมื่อกี้ มีเสื้อกางเกงวอร์ม พวกยืดสั้นมีใช่ไหมยืดสั้น อ่าอ่ายืดสั้น วอร์มขายาวถ้า ถ้าไม่มีก็ตัดสั้นเอาเสีย มันหมดสั้นแล้วใช่ไหม หมดเมื่อกี้นี่เองเนาะ เดี๋ยวต้องขนมาใหม่ เสบียงต้องเสริมตลอดนะ มีปลาร้าปลาร้าปลาร้า เออเอาขนมนั่นเอามาเอามาเลยขนมกินเล่นเอามา เออเออนั่นแหละเอากินเล่นเลยลูกไป เออ หลวง หลวงพ่อกินมาแล้วสอง ฮะ
แม่แม่นั่งตรงนี้แม่
อ่า
ขอบคุณหลวงพ่อมาก
อ่าอ่าสาธุสาธุ
ตั้งแต่มาอยู่ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
ทุกข์ใจจริงๆหลวงพ่อ
ไม่เป็นไร โยมทำความดีถึงเวลาความดีก็มากรรมมันซื่อสัตย์
จ้า
นะไม่ได้รับวันนี้ก็ต้องวันต่อไป นะอ้าว ไปเรียบร้อยนะสาธุ เอาสำรองให้โยมสักหมื่นด้วยก็ได้ไปให้โยมไป